ครับสวัสดีครับ อี พี นี้จะสั้นๆเร็วๆนะครับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับประจำวันที่สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เก้า หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เก้านะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดครับผม โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย ท้ายสุดแล้วนะครับ ชุดแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เห็นชัดนะครับเดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนะครับก่อนจากกันไปนะครับวันที่สามก็จะออกแล้วครับอีกไม่กี่ชั่วโมง เก้า หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับหนึ่ง เก้านะครับตัวนี้หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดครับผม โค้งสุดท้ายจริงๆครับผมก่อนจากกันไปคลิปนี้สั้นมากเร็วมาก ขอให้ท่านถูกเฮงๆกันนะครับถูกรางวัลกันนะครับ ชุดแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามตัวนะครับชอบตัวไหนตัดเลยครับ ชอบสามตัวนี้ชอบตัวไหนตัดเอาเลยนะครับ บาทหนึ่งสองบาทก็เป็นเงินครับทุกอย่างก็เป็นตังค์ทุกอย่างไปกลับหมดนะครับ อย่าลืมกลับนะครับ